ทางฝั่งกัมพูชานะครับก็เปิดประเด็นถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมในกัมพูชา คนยังไม่ค่อยอยากจะยอมรับว่าไทยเหนือกว่าทั้งที่หลายๆอย่างมันก็เห็นเต็มตาอยู่แล้ว โดยคนที่เปิดประเด็นมานะครับก็บอกว่าเขาสังเกตว่าคนบ้านเขาจำนวนไม่น้อยเลยคือยังไม่ยอมที่จะพูดตรงๆ แต่คาดว่าคงจะไม่ได้อยู่ที่เหตุผลเดียว อย่างเรื่องของการยอมรับเรื่องของเศรษฐกิจและก็โอกาสในการทำมาหากิน เรื่องนี้ผมกลับมองเห็นว่าบางคนนะถ้าจะไปยอมรับไทย มันก็แสดงให้เห็นว่าเราเป็นรองมากกว่าแบบชัดเจนเลย ในเรื่องของเศรษฐกิจระดับประเทศ สำหรับคนที่ต้องสู้ทุกวันเพื่อเลี้ยงครอบครัว นั่นไม่ต่างอะไรจากการที่ยอมสารภาพว่าเราแพ้ในสนามแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจโดยสิ้นเชิง ผมนะรู้สึกอยู่แล้วว่าไทยมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าแค่ไหนเรานึกภาพไม่ออกเลยทีเดียว ไหนจะโอกาสในเมืองใหญ่ งานในโรงงาน การท่องเที่ยว แล้วก็เงินที่ส่งกลับมาจากคนที่ไปทำงานที่นั่น มันมากกว่าที่จะหาได้ง่ายๆในกัมพูชา แต่เรื่องนี้ในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า ผมนะอยู่ไทยมาสามปี ถ้าจะพูดถึงสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะ ผมคิดว่าไทยมีข้อดีเยอะก็จริง แต่ว่าไทยก็ไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่ามองแค่ด้านเดียว เท่าที่ผมสัมผัสมาระบบสังคมของทางฝั่งไทยเครียดกว่ากัมพูชาเยอะเลย คุณลองเทียบในชุมชนที่มีลักษณะคล้ายๆกันก็ได้ ในทางฝั่งไทยกับทางฝั่งกัมพูชา ผมบอกได้เลยว่าคนไทยเครียดกว่าเยอะ คนแข่งขันกันสูง ไม่มีเวลาใช้ชีวิตหาเงินได้เยอะก็จริงแต่ไม่มีเวลาเลย แต่ว่าคุณกลับมาดูที่กัมพูชาบ้านเรา คือถ้าพอมีเงินมีอาจจะกินสักหน่อยนะ อาจจะมีตัวเงินไม่เยอะเท่าหรอก แต่ผมเชื่อได้เลยว่า คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองสไตล์คล้ายๆกัน ความหนาแน่นคล้ายๆกัน ความเครียดน่ะต่างกันเยอะเลย เพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่ตัวเลขมาวัดทุกอย่าง แต่เรื่องนี้นะครับในมุมของคนที่มองไปตามความเป็นจริงเนี่ยก็บอกว่า แต่ผมก็ไม่อายนะที่จะพูดว่าไทยค่อนข้างจะเหนือกว่าในหลายๆด้าน เพราะอีกมุมคือเหมือนแรงบันดาลใจเลย เพื่อนบ้านใกล้เคียงทำได้ เราก็ต้องทำได้สิ คือบางคนพยายามไปปฏิเสธจนปิดหูปิดตา แต่คนรุ่นใหม่ของเรานะค่อนข้างจะยอมรับความจริงอยู่ไม่น้อยนะ แล้วก็เอามาพัฒนาใช้กับประเทศของเราเอง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าปัญหาที่คนกัมพูชาไม่ค่อยจะยอมรับ เกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างของไทยที่เหนือกว่า บางครั้งไม่ยอมรับก็เพราะว่า มันเหมือนเป็นวิธีที่ทางฝั่งนั้นน่ะทำให้รู้สึกเหมือนเหนือกว่าแล้วก็เหนือกว่าไปไกลเลย ทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่นบางอย่างมันก็จะทำให้เรากลับมาคิดนะว่ากัมพูชายังห่างไกล หรือมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ทางฝั่งนั้นทิ้งห่างไปไกลแล้วทั้งที่ก็เป็นเพื่อนบ้านกัน แต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่า แต่สิ่งที่คุณพูดมานะ คุณจะยกเหตุผลว่าเป็นเพื่อนบ้านกันไม่ได้ แบบนี้สิงคโปร์ทิ้งห่างเพื่อนบ้านไปไกล ก็จะเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านเขาทิ้งห่างไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ในอีกมุมนึงทางด้านเศรษฐกิจนะมันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ค่อยจะยอมรับ ทั้งที่ในความเป็นจริงเราก็ไปทำงานที่บ้านเขาเยอะ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะฮะก็บอกว่าก็เป็นเพราะเราน่ะ ต้องท่องจำเอาไว้ว่าเราเคยยิ่งใหญ่กว่ามาก่อน เราท่องจำมาแบบนั้นเราจำมาแบบนั้น อย่าลืมว่าอาณาจักรขอมเคยปกครองดินแดนส่วนใหญ่ของภูมิภาคนี้ เราเคยมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าหลายๆชาติ เพราะฉะนั้นการจะพูดว่าไทยเหนือกว่ามันเหมือนเป็นการลืมรากเหง้า แต่ปัจจุบันเขาอาจจะพัฒนาล่วงหน้าไปก่อนแต่รากของอารยธรรมยังไงก็อยู่ที่เรา ความเห็นต่อมาครับบอกว่า คนส่วนใหญ่น่ะไม่ใช่ไม่เปิดรับไทยแต่แค่ไม่ชอบความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนกับว่าเราเป็นประเทศที่กำลังตามคนอื่นอยู่ในยุคปัจจุบัน มันฝังอยู่ตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้น มันรู้สึกเสียโอกาสมันเลยกลายเป็นสิ่งที่อยู่ในใจลึกๆเวลาที่โดนเปรียบเทียบอยู่เสมอ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็พูดบอกว่าพูดให้ตรงเลยแล้วกันไม่ต้องไปอ้อมค้อม เพราะเรากลัวเขามองว่าเราเป็นรองกว่าไปไกล ทุกครั้งที่เห็นคนไทยเขาก็มักจะบอกว่ากัมพูชาเองหลายๆอย่างเวลาไทยมีอะไรมาก่อนนะกัมพูชาเนี่ยแหละมาเรียนรู้จากไทย นั่นน่ะมันทำให้เจ็บใจอยู่นะ ผมคิดว่าลึกๆเราอาจจะกลัวถูกมองว่าเป็นประเทศที่เป็นรองจากเขาถึงแม้ว่าไทยจะรู้ดีว่าบางเรื่องเราก็ทำให้เห็นว่าเราก็สามารถพัฒนาได้เหมือนกันนั่นแหละ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า สิ่งที่เป็นอยู่ในพนมเปญตอนนี้เนี่ยมันสามารถพอที่จะเป็นได้เหมือนกรุงเทพได้แล้วก่อนหน้านั้นเราเอาแต่มองแต่ตึกสูงจากทางฝั่งไทยแต่ตอนนี้เมืองของเราก็ขึ้นเร็วเหมือนกัน ทุกคนพูดตั้งแต่ก่อนยุคหน้านั้นแล้วว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีตึกสูงเยอะแยะมากมาย แต่มาดูพนมเปญตอนนี้สิตึกใหม่เกิดขึ้นทุกเดือนห้างเปิดใหม่แทบทุกเขต พวกเขาพูดเหมือนเรายังอยู่ในยุคที่ไม่มีอะไรเหล่านี้แต่ในความเป็นจริงเมืองของเรากำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดต่างชาติเข้ามาลงทุนเพียบเลย ตอนนี้น่ะมันก็เลยรู้สึกว่าไทยไม่ได้โตอยู่ประเทศเดียวและผมก็ไม่คิดว่าคนกัมพูชาจะมองว่าเราเป็นรองกว่าไทยอะไรมากมายขนาดนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เราไม่ยอมรับไทยก็เพราะว่าเราเองก็กำลังจะทำได้เหมือนกัน ผมมองว่าไทยเริ่มก่อนก็จริงแต่เรากำลังตามทันมากขึ้นกว่ายุคก่อนหน้า ผมไม่ปฏิเสธนะว่าไทยมีถนนที่ดีและก็เมืองที่ใหญ่กว่า เพราะพวกเขาเริ่มก่อนเรามานานหลายสิบปีแต่คุณกลับมาดูตอนนี้ท่าอากาศยานเตโชของเรากำลังเปิดให้บริการถนนวงแหวนใหม่กว้างกว่าหลายจังหวัดของไทยด้วยอีก คืออีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านะคุณลองคิดดูแล้วกันว่าเราจะไม่แพ้ใครในระดับภูมิภาคอย่างแน่นอน โดยเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของคนที่มองมุมนี้เนี่ยก็เข้ามาเห็นด้วยกัน โดยอีกความเห็นก็บอกว่า ผมรู้สึกว่าในโซเชียลนะบางคนในไทยคิดว่าเราพัฒนาได้เพราะเราไปทำตามเขาซึ่งมันผิดมาก เรามีเอกลักษณ์ของเราเมืองของเราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกรุงเทพ เรากำลังสร้างเมืองที่ผสมระหว่างของโบราณกับความสมัยใหม่มันคือสไตล์ของเราที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ เราไม่ต้องการเป็นสำเนาของกรุงเทพเอาแต่ความเห็นก่อนหน้านั้นเพิ่งพูด เปรียบเทียบกับกรุงเทพอยู่เลยนะแต่คนนี้กลับมาบอกนะว่า เราไม่ต้องการเป็นเหมือนกรุงเทพ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ถ้าไทยไม่พัฒนาเพราะแรงงานของเราทางฝั่งนั้นจะอยู่ได้ไหม นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนยังไม่อยากจะยอมรับไทยในความเหนือกว่า คนที่ไปทำงานในประเทศไทยจำนวนไม่น้อยเป็นแรงงานจากประเทศอื่นๆรวมถึงกัมพูชาด้วย อย่าลืมว่าคนงานกัมพูชามีส่วนสำคัญนะในการที่ทำให้หลายๆเมืองในไทย สามารถมีตึกมีถนนโรงแรมต่างๆถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชาเลย เมืองไทยจะโตได้เท่านี้หรือเปล่าพวกเขาไม่เคยพูดถึงตรงนี้กันเลยมีแต่พูดว่าเรามีการพัฒนาที่ตามหลังอยู่ แต่เรื่องนี้นะครับทางฝั่งของคนที่เขามาตอบกลับนะกลายเป็นว่าคนกัมพูชาก็โต้แย้งกันเองนะฮะ โดยอย่างความเห็นนี้ก็บอกว่า ปัญหาก็คือเรามัวแต่พูดว่าเราจะทันแต่ว่าเราไม่ทันสักทีเนี่ยอันนี้คือมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ยอมรับความจริงอยู่เหมือนกันนะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไม ยังมีคนบ้านเราที่ไม่ค่อยจะยอมรับการพัฒนาที่สูงกว่าของไทยที่ทิ้งห่างไปไกล เพราะว่าเรายังไม่ยอมรับด้วยซ้ำว่าเรายังไปไม่ถึงเลยมีแต่จะคิดว่าเราจะตามทันอยู่แบบนี้ การที่คุณบอกว่าเรากำลังจะตามทันมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าเราก็ต้องกล้าจะยอมรับก่อนว่าเรายังไม่ถึงจุดนั้นจริงๆจุดที่ไทยเป็นนะเมืองของเรามีตึกสูงก็จริงแต่ว่าระบบระเบียบเมืองยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางเลย ถนนดีแค่บางส่วนระบบระบายน้ำยังแย่อยู่เลย ฝุ่นเต็มเมืองถ้าไม่ยอมรับจุดอ่อนตรงนี้เราก็ไม่มีวันที่จะพัฒนาได้จริงนะ อย่างช่วงนี้เนี่ยที่เห็นอยู่บ่อยครั้ง บางคนไปพูดถึงสนามบินเตโชของเรา บอกว่าของเราจะใหญ่ได้มากกว่าจะโตได้มากกว่าคุณสังเกตดูนะมันเป็นอะไรที่จะทั้งนั้นเลยคือจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ทั้งนั้นเลย และสนามบินสวยนี่ก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดของภาพรวมทั้งประเทศ ใหญ่แค่ไหนมันไม่สำคัญนะถ้าบริการยังช้าระบบการจัดการยังไม่เป็นมืออาชีพเทียบเท่าฝั่งนั้น มันก็ยังจะสู้สนามบินที่เป็นมาตรฐานในภูมิภาคนี้หรือทางฝั่งไทยได้ยากนะ ผมก็มองว่าไทยไม่ได้เหนือกว่าเพราะตึกสูงกว่าแต่เพราะว่าระบบที่ทำงานได้จริงและก็ไปได้ดี ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบพนมเปญกับกรุงเทพนะตอนนี้เลยบางคนอ่ะเอาไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายกลางคืนด้วยซ้ำอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบด้วยภาพถ่ายกลางคืนผมเห็นในโซเชียลนะทุกคนชอบโพสต์รูปพนมเปญตอนกลางคืนแสงไฟสวยๆห้างหรูๆ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าถ้าลองขับออกไปนอกเมือง มันยังมีถนนดินอีกมากมายเลยหมู่บ้านไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้าก็ยังมีถ้าจะเปรียบมันต้องดูทั้งประเทศด้วยนะไม่ใช่แค่มุมใดมุมหนึ่งของใจกลางเมืองหลวงแบบนี้ก็ไม่ได้ คือบางคนพยายามจะเอามุมใดมุมหนึ่งที่ออกมาดูดีสุดๆเลยของเมืองของเราตึกสูงๆแสงไฟสวยๆไปเทียบว่าเนี่ยเป็นเหมือนกรุงเทพได้แล้ว แต่ไม่เผยให้เห็นในการขับออกไป นอกจากตรงนี้สักสิบนาทียี่สิบนาทีมันเป็นภาพที่ต่างจากกรุงเทพมากเลยนะ ผมเชื่อว่า สิบถึงยี่สิบ นาทีขับอยู่ในกรุงเทพยังไม่ได้ออกจากเมืองด้วยซ้ำแต่ของเราออกไปเจอถนนที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เรื่องนี้ทางฝั่งของคนที่ภูมิใจในบ้านเขามากๆนะเขาก็เข้ามาตอบกลับนะก็บอกนะครับว่า คนไทยทางฝั่งไทยเมืองไทยพัฒนาเร็วก็จริงนะแต่ว่าเราไม่เคยลืมว่าเขาก็มีต้นทุนมากกว่าเราเกือบทุกด้านด้วยคุณต้องพูดถึงตั้งแต่ต้นทางด้วยนะ ทั้งเส้นทางโลจิสติกส์ทรัพยากรแล้วก็อิทธิพลจากโลกตะวันตกที่ช่วยมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นด้วยเช่นกัน กัมพูชาของเราผ่านช่วงที่หยุดชะงักมาแทบจะครึ่งชีวิตของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่พูดง่ายๆก็คือคนรุ่นก่อนหน้านั้นน่ะครึ่งชีวิตน่ะคือแทบจะไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยนะ จะให้ไปเทียบตรงๆมันก็ไม่ยุติธรรม แล้วถ้าให้เวลาพวกเราพัฒนาอีกแค่ สิบถึงสิบห้า ปี ผมมั่นใจว่านั่นจะทำให้คุณเห็นว่าเราจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วเป็นเหมือนกรุงเทพได้จริงเราจะมีถนนใหม่สนามบินใหม่เมืองใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่าสนามบินเตโชก็ด้วยเช่นกันนั่นคือ ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของประเทศที่เป็นรองกว่านะแต่คือประเทศที่กำลังตื่นแล้วต่างหาก โดยเรื่องนี้ครับก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยในทางฝั่งคนที่เห็นด้วยก็บอกว่า คือทุกคนน่ะที่ไปเห็นกรุงเทพมาหรืออะไรก็ตามแต่แล้วก็ไปเห็นว่าไทยเหนือกว่าเนี่ยก็มักจะพูดคล้ายๆกันว่ากรุงเทพคือสวรรค์ของทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่คุณลองมาดูเสียมเรียบหรือพนมเปญตอนนี้ แม้ว่าเมืองของเราจะไม่ใหญ่เท่าแต่เมืองของเราก็กำลังขยายนะพัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยทุนจากหลากหลายประเทศไม่ได้พึ่งไทยเพียงอย่างเดียวเราสร้างด้วยตัวของเราเองมากขึ้น แถมเรายังรักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมได้ดีกว่าทางฝั่งไทยด้วยซ้ำคุณลองเทียบตัวเมืองดูก็ได้ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวมาเสียมเรียบนะเพื่อมาดูวัดของขอมวัดจริงอะนะไม่ใช่วัดจำลองในไทยที่ใหญ่โตนี่ต่างหากคือเป็นสิ่งที่เป็นดั้งเดิมอย่างแท้จริง พูดตรงๆว่าสิ่งที่ผมยอมรับว่าไทยเหนือกว่าก็มีบางเรื่องจริงนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องคือถ้าดูด้านจิตใจโอ้โหด้านจิตใจมาไงเนี่ยเขาเอามาพูดถึงการพัฒนาประเทศกันบ้างหรือเปล่าด้านจิตใจ คือในมุมมองของคนนี้นะครับก็บอกว่ากัมพูชาของเขาเนี่ยมีความเคารพต่อรากเหง้ามากกว่าแล้วก็ทำศิลปะวัฒนธรรมไม่ได้ทำเพื่อการตลาดแบบทางฝั่งไทยด้วยอันนี้คือเขามองอย่างนั้นนะครับไทยนี่คือโปรโมทจนโด่งดังก็มองว่าเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการตลาดไป อ้าวแต่แบบนี้มันก็ประสบความสำเร็จมากกว่าไม่ใช่เหรอก็เห็นเห็นกันอยู่นะ แต่ในความเห็นของคนนี้นะครับก็บอกว่า ไทยเองก็เคยเรียนรู้จากขอมในอดีตทุกวันนี้หลายๆอย่างสถาปัตยกรรมไทยยังมีรากของกัมพูชาอยู่เพราะงั้นคำว่าเหนือกว่าก็ไม่ควรจะเป็น กับคนที่เคยเป็นครูมาก่อนโอ้โหคนนี้ก็ไปพูดถึงแบบคลาสสิกดั้งเดิมที่เขาเอามาโต้แย้งอยู่บ่อยครั้งนะครับก็พูดถึงเรื่องอดีตอันยิ่งใหญ่แหละ แล้วก็บอกว่าคนที่เคยเป็นครูมาก่อนเนี่ยคือ ลูกศิษย์ไม่ควรจะเหนือกว่าโอ้โหมาได้ไงมุมเนี่ย บางส่วนนะครับก็โต้แย้งช่วยกันนะดูทางฝั่งเขาแล้วกันนะครับก็บอกว่า มันจะมีเรื่องหนึ่งที่คนไทยก็พูดถึงกันบ่อยว่ากัมพูชานั้นยังห่างไกลถ้าพูดถึงการพัฒนาแต่นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามองภาพจากสื่อไทยที่เห็นอยู่แบบนั้นเกี่ยวกับกัมพูชา พวกเขาไม่รับรู้เลยว่าในพนมเปญตอนนี้มีคอนโดหรูๆหรูกว่าหลายๆเมืองต่างจังหวัดของไทยด้วย รถยุโรปร้านค้าแบรนด์เนมแล้วก็ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังมาแรงมาก แต่สื่อทางฝั่งนั้นพูดถึงแต่ตอนเรามีปัญหาแต่ไม่เคยพูดถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นในกัมพูชาณตอนนี้ ถ้าไทยเหนือกว่าจริงนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะพัฒนาได้มากขึ้นไม่ต้องกลัวเลยตรงนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนไทยที่ไหนมากลัวว่ากัมพูชาจะพัฒนาแซงหน้า คือแทบจะไม่มีเลยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย คือผมให้เลยอาจจะมี สองสาม คนมั้ง <laughs> กลัวกัมพูชาแซงหน้า อย่างไรก็ตามนะครับในความเห็นนี้ก็ยังบอกว่า ประเด็นคือเหนือกว่าในอดีตมันไม่ใช่อนาคต เขาก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันกำลังจะเป็นอดีต ทุกอย่างนะเปลี่ยนแปลงได้ผมมองว่าไทยอิ่มตัวนะแต่กัมพูชากำลังขึ้น กำลังเติบโตขึ้น ไทยมีทุกอย่างแต่ว่านั่นคือจุดที่อิ่มตัวมากกว่าส่วนเรามีแต่กำลังใจและก็การลงทุนที่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าพูดถึงความภาคภูมิใจตอนนี้เราอาจจะยังไม่รวยแต่เราจะเติบโตมากกว่ามาก โดยเรื่องนี้นะครับในความเห็นปิดท้ายนะก็เข้ามาโต้แย้งนะครับในมุมของชาวกัมพูชาด้วยกันเองที่ไม่เห็นด้วยก็มีเหมือนกัน อย่างในความเห็นนี้นะครับก็บอกว่า เห็นทีผมต้องพูดตรงๆกันมากขึ้นนะผมเห็นหลายคนบอกว่าเรากำลังจะไล่ไทยทันใช่ไหมบางคนบอกสิบปีบ้างสิบห้าปีบ้างแต่คุณดูงบประมาณประเทศซะก่อน เอาตัวเลขมาพูดบ้างจะบอกว่าไม่ดูตัวเลขก็คงไม่ได้นะต้องดูงบประมาณประเทศก่อนไทยมี จี ดี พี เกือบ ห้าแสนล้านดอลลาร์อันนี้คือตัวเลขเกือบนะฮะ ส่วนเรายังไม่ถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ โอ้โหความต่างมันมันมากกว่าที่เราพูดถึงในโซเชียลกันหลายสิบเท่านะ และยังไม่ถึงแสนล้านนี่คือไม่ใช่ใกล้ๆด้วยนะของเราเนะมันยังห่างนะ แล้วมองเรื่องโครงสร้างแรงงานดูคนของเรานะยังต้องเดินทางไปทำงานในไทยมากกว่าหนึ่งล้านคนเลยในสถานการณ์ปกติยังต้องเดินทางไป ยิ่งสถานการณ์ไม่ปกติยิ่งแสดงให้เห็นว่าการที่เรามีปัญหากับไทยเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่ทำให้เราค่อนข้างจะต้อง drop ลงอยู่พอสมควรประเทศเราเติบโตช้าลงอยู่พอสมควรจากการที่แรงงานกลับมา คือถ้าเราเหนือกว่าจริงหรือว่าใกล้ไล่ทันจริงๆนะ ทำไมคนของเรายังต้องเลือกไปทำงานที่ไทยล่ะนี่คือความจริงที่เราไม่อยากจะยอมรับแต่เราก็เห็นกันอยู่ อย่าลืมว่าการยอมรับว่าเขาเหนือกว่าในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องของความยิ่งใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจการเติบโตการพัฒนามันไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้นะ มันคือการยอมรับว่ามีบางอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้จากพวกเขา อย่างก่อนที่เราจะสร้างโรงงานการผลิตขึ้นมาเองเราต้องไปเรียนรู้พอสมควรเลย ก่อนที่จะมาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเองได้ในประเทศของเรา คุณก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยก็เคยเรียนเรียนรู้จากญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือว่าแม้กระทั่งจากสหรัฐ มันไม่มีใครเกิดมาแล้วสมบูรณ์พร้อมเลยนะแต่สิ่งที่ทำให้ไทยเหนือกว่าเราในตอนนี้ก็คือ ทางฝั่งไทยเนี่ยเขาเรียนรู้จากคนอื่นๆโดยที่ไม่รู้สึกอายขณะที่เรายังติดอยู่กับการที่เราไม่เป็นรองเราไม่เป็นรองเราไม่ยอมรับว่าเหนือกว่าจนบางครั้งก็กลายเป็นว่าเราก็ปิดหูปิดตาไม่ยอมรับความจริงอยู่เหมือนกัน คุณลองมองดูรอบๆตัวสิทุกวันนี้ใครอยากจะไปทำงานที่เมืองไทย ก็มีแต่คนกัมพูชาทั้งนั้นนั่นแหละคนไทยเองน่ะอยากไปต่อยอดชีวิตที่อื่นๆแล้วแต่กลายเป็นว่าตำแหน่งงานมากมายที่เปิดรับเขาก็พร้อมให้กับชาวกัมพูชานะถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันติดขัดเนี่ย และคนบ้านเราเองก็อยากจะไปที่นั่นกันอยู่แล้วอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดการเล่าแปลเรียบเรียงและมานั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับและวันนี้ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยนะครับหรือถ้าเรามองหา ธงชาติไทยนะครับก็มีด้วยเช่นกันนะก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับเอาไปประดับหน้าบ้านชูเกียรติชูศักดิ์ศรีกันวันนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ